สวัสดีลูกเพจ อีซูซุคิงส์ยนต์ทุกท่านครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ MCC Hall The Mall โคราชครับ ชั้น 3 นะครับ ชั้น 3 นะฮะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมีงานเปิดตัวรถรุ่นใหม่นะครับผมเป็น New Isuzu D-Max นะฮะ ตอนนี้คือที่หน้า MCC Hall จะมี 2-3 รุ่นในการที่เอามาโชว์นะฮะ หลักๆก็จะเป็นฝั่งทางนี้นะครับ จะเป็นตัว V-Cross นะฮะปี 2024 นะครับผม แล้วก็อีกด้านหนึ่ง รุ่นนี้นะฮะก็จะเป็นตัว Cab 4 ตัว S นะครับ ตัวเริ่มต้นนะครับผมพร้อมกับแต่งล้อแม็กทั้ง 2 คันเลยนะฮะแต่งล้อแม็กทั้ง 2 คันเลยใครที่อยากมาดูรถรุ่นใหม่นะครับ เชิญได้เลยที่ MCC Hall The Mall นครราชสีมาชั้น 3 นะครับ ทางขึ้นบันไดเลื่อนปุ๊บอยู่ฝั่งทางขวามือนะฮะสามารถที่จะเข้ามาสอบถามแคมเปญโปรโมชั่นต่างๆ ได้เลยที่บูธของเรานะฮะเราจัด 12 13 14 นะครับ มาหาเราได้เลยครับ เรามีที่ปรึกษาการขายประจำการทุกวันนะครับผมตั้งแต่ 10 โมงเช้านะฮะจนห้างปิดกันเลยทีเดียว วันนี้ไฮไลท์เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมการแจกของรางวัลด้วยนะครับผมตลอดทั้งวันเลย ยังไงมาพบกันนะครับ เอาล่ะท่านผู้ชมนะฮะอย่างที่บอกครับว่าเรามีงานเปิดตัวรถรุ่นใหม่ที่ MCC Hall The Mall นครราชสีมาครับผมขึ้นมาง่ายมากครับสังเกตครับผมจะอยู่หน้า MCC Hall The Mall โคราชครับผมตรงนี้ได้เลยนะฮะแล้วก็อยู่ข้างๆกับ Wonder Planet นะฮะตรงนี้นะครับก็จะมี 2 รุ่นที่เอามาโชว์นะครับตัวรุ่นแรกก็จะเป็นตัว V-Cross นะฮะขับเคลื่อน4ล้อนะครับตัวนี้นะฮะจะมาพร้อมกระจังหน้าใหม่ด้วยไฟหน้าใหม่ แล้วก็ จริงๆล้อเขาก็เปลี่ยนเป็นลายใหม่เหมือนกัน แต่ว่า ของผมจะเอามาเปลี่ยนเป็นล้อแบบลุยๆเพิ่มเติม ก็เป็น reference ให้สำหรับลูกค้าที่อยากที่จะไปแต่งเพิ่ม สามารถมาดูได้เพิ่มเติมครับที่บูธของเรานะครับ แล้วก็ อีกอันนึงที่เอามาโชว์ก็คือเป็น Cab 4นะฮะตัวความสูงมาตรฐานหรือว่าตัวต่ำนั่นเองนะฮะตัวนี้ ก็เป็นรุ่นใหม่เหมือนกันนะฮะปี 2024 เลย อันนี้เราเปลี่ยนล้อแม็กมาให้ทุกท่านได้ชมกัน เผื่อว่าเป็นตัวอย่างในการแต่งรถเพิ่มนะครับผมก็สามารถที่จะเข้ามาดูได้นะฮะสำหรับตัว S นะฮะตัว S ตัวนี้มาพร้อมกับกระจังหน้าใหม่ครับผมแล้วก็รวมไปถึง มีจอมาให้ด้วยนะฮะจอก็จอเป็นแบบใหม่ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะเกียร์ธรรมดาครับ เบาะผ้าเหมือนเดิมครับ ผมคิดว่าเบาะผ้าก็ดีนะ มันแบบ มันระบายความร้อนได้ดีอะเนาะ เบาะหนังก็ดีครับเบาะหนังของเราก็เป็นระบายความร้อนเหมือนกันครับ ตัวนี้ เป็นตัว4ประตูตัวต่ำนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะฮะต้องบอกก่อนว่าด้านหลังทั้ง2รุ่นนะครับ จะมีการเปลี่ยน กระบะเขาเรียกว่าฝาท้ายใหม่ ทั้ง2อันเลยนะครับ ผมจะมีเส้นสายเพิ่มเติมขึ้นมาตรงกลางนะฮะ ทั้ง2รุ่นเลยนะครับ ดู เทียบทั้งสองรุ่นนะครับ ทั้งสองรถคันนี้จะเปลี่ยนล้อมาทั้งสองคันนะครับ เปลี่ยนล้อมาทั้งสองคันนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะฮะที่เอามาโชว์ก็คือเป็นตัว m ิ X นะครับผม m ิ X ตัว Phantom นะฮะตัว Phantom ตัวนี้เป็นสีขาวมุกครับผมจะมาพร้อมกับตัวล้อสีดำขอบ 20 นะฮะล้อสีดำขอบ 20 นี่ โอเค ประมาณนี้นะครับโอเคใครที่ขึ้นลิฟต์มานะครับผมขึ้นลิฟต์มาก็สามารถที่จะเปิดแล้วก็มาเจอได้เลยครับตรงนี้ นี่นะครับอันนี้คือบูธของเราโอเคยังไงฝากด้วยแล้วกันนะครับ